สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้ามาสู่channel นี้ของเราอีกครั้งแล้วนะคะ กับคนค้นจีน channel เดิมนะที่จะพาทุกคนไปค้นพบเรื่องราวมากมายต่างๆ เกี่ยวกับคนจีนวัฒนธรรมจีนนะคะก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะไปพูดในหัวข้อนี้นะมันอาจจะเป็นหัวข้อที่sensitive นิดนึงนะคะมันอาจจะเป็นหัวข้อที่อาจจะนำพาไปสู่ความดราม่าได้นะคะแต่ก็ต้องขอออกตัวว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะให้มันเป็นดราม่านะคะแต่จะมาขอพูดในเชิงที่แบบหาที่มาที่ไปนะคะแล้วก็เหมือนแบบมาวิเคราะห์ร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะก็หวังว่าถ้ามีคนจีนคนไหนที่ได้มาดูในช่องนี้นะคะหรือได้มาฟังในช่องนี้ก็หวังว่าจะไม่โกรธกันนะไม่ว่ากันนะไม่ดราม่านะทุกคนนะคะ คือเราจะเห็นในคลิปของเจ๊หงใช่ไหมคะที่มีผู้ชายเข้ามาในห้อง แอบทำหน้าว่าแบบ ไม่ไหวกับกลิ่นกลิ่นปากของเจ๊หงในคลิปนั้นมันก็เลยกลายเป็นไวรัลนะคะเกิดเกิดคำประโยคหนึ่งขึ้นมาก็คือลมหายใจมังกรก็คือให้ความหมายว่าผู้ชายในคลิปนั้นเหมือนแพ้อ่าแพ้ลมปากนะคะจากเจ๊หงนั่นเองนะคะเอาล่ะทีนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องนี้นะคะว่าลมหายใจมังกร มันคืออคติของคนไทยที่มีต่อคนจีนหรือเปล่าอืมหัวข้ออาจจะดึงดราม่านะแต่แต่แต่ก็คาดหวังว่ามันจะไม่ดราม่านะคะจริงๆอ่ะเราก็เกิดการตั้งคำถาม ตั้งแต่เรามาอยู่ที่มาทำงานที่นี่แล้วแหละที่ที่ที่กวางซีอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่ว่าใครมาคุยคนจีนเนาะมาคุยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ มาคุยเนี่ยก็จะมีกลิ่นอ่ากลิ่นลมหายใจมังกรนั่นแหละก็คือมีคือเหมือนในช่องปากเขามีกลิ่นอะไรบางอย่างที่แบบมันก็คือกลิ่นปากปากนั่นแหละเราก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะอันอันดับแรกเลยนะคือ ยาสีฟันประเทศจีนไม่ดีหรือเปล่าเฮ้ยเราจริงจังนะเราตั้งคำถามอย่างนี้เลย เอ่อหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ไทยแล้วเราอาจจะไม่ได้กลิ่นคนไทยแบบกลิ่นปากของคนไทยมันแรงขนาดนี้ไงเราก็เลยต้องตั้งคำถามแล้วเราอ่ะก็ไปเช็คนะแล้วเราอ่ะถึงขั้นลงทุนอ่ะไปซื้อยาสีฟันของจีนมาเลยโอ้ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะนี่เป็นปัญหาระดับชาติเลยนะ เป็นปัญหาระดับเราของเราเองเราอยากรู้ไงว่าเออทำไมเขาไม่กลิ่นกับเอ๊ะหรือว่าเราอันดับแรกเลยเรามองว่ายาสีฟันไม่ดีแน่ๆโอ้ไปโทษยาสีฟันเขาด้วย ก็เลยลองมาซื้อซื้อยาสีฟันมามาใช้ ก็รู้สึกว่าไม่โอเคนะมันอาจจะเป็นสมุนไพรเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือแบบเออเราก็ไม่แน่ใจอะแต่เรารู้สึกว่าใช้แล้วมันมันเข้าไม่ถึงอะมัน เหมือน อะไรไม่รู้ว่าสักอย่างเราก็เลยไม่ได้ใช้ยาสีฟันจีนเลยนะตั้งแต่มาอยู่จีนนะเราก็ยังใช้ยาสีฟันของไทย ต่อมาก็คือเออเราก็มองว่า เอ๊ะหรือว่าในเรื่องของ ทันตแพทย์ของเขาเข้าไม่ถึงหรือ เออเขาเรียกว่าอะไรที่ทำฟันเนาะเอ่อคลินิกทำฟันอะน้อย จากที่ไปสังเกตมาไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นที่อยู่ที่ปักกิ่งนะปักกิ่งนี่คือเมืองหลวงสมัยนั้นสิบกว่าปีที่แล้วคือถ้าจะไปทำฟันต้องไปทำที่โรงพยาบาลใหญ่อะ เออเราก็คิดในใจว่าทำไมเนาะทำมันไม่เหมือนบ้านเราอะที่แบบเดินไปห้าร้อยเมตรมีคลินิกทำฟันเกือบแบบคือเยอะมากอ่ามีคือบ้านเราเนี่ยมีอะไรคะมี healthcare ที่แบบมีประสิทธิภาพมากเลยนะทุกคนประเทศไทยนี่คือแบบ ที่สุดอะ healthcare คือแบบที่สุดอะ number one ถ้าคุณมองว่าประเทศไทยนู่นนี่นั่นนะแต่คือการรักษาพยาบาลนะแล้วก็เรื่องของเอ่อสุขสุขภาพอนามัยนี่คือ number one เลยนะ คือประเทศไทยเราก็จะมีร้านร้านขายยาแล้วก็คลินิกทำฟันอะเยอะมากนะถ้าทุกคนไปสังเกตเห็นนะ ที่ประเทศจีนร้านอะไรเยอะ ร้านขายยามีเยอะ แต่ก็จะเป็นยาแบบแพทย์แผนจีนอะไม่ค่อยมียาที่เป็นแบบแผนตะวันตกเท่าไหร่เขาไม่ค่อยนิยมใช้กัน เขาก็จะใช้แต่ยาแบบเหมือนของจีนนะเนาะ เออ ทีนี้คลินิกทำฟันโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่มีไม่มีเป็นคลินิกแบบเล็ก ๆ เหมือนบ้านเราอะไม่มีนะก็คือถ้าใครจะไปทำฟันอะคือต้องไปโรงพยาบาลใหญ่ แล้วไปโรงพยาบาลใหญ่ทีนะทุกคนคือแพงมากนะราคาแบบแรงมาก ห้าพัน บาทอะแค่ไปทำฟันหรือแบบขูดหินปูนอะไรหลายๆคือราคามันแรงราคาแพง ทีนี้ แล้วแล้วเป็นยังไงนะเราก็สังเกตเห็นมากเลยนะว่าตอนที่เราอะไปนั่งรถไฟฟ้าเอ่อรถไฟฟ้าใต้ดินอะรถรถไฟใต้ดิน เวลาที่เราไปนั่งรถไฟใต้ดินอะเราก็จะเห็นคนเข้ามาโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องของฟันเนาะก็จะมีรูปฟันมาวางไว้เหมือนโต๊ะเหมือนโต๊ะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเหมือนเป็นโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้แล้วก็แบบเออทำฟันไหมคือเชิญชวนแบบเหมือนแบบว่าเหมือนขายบ้านอะเออแต่ว่ามันเป็นคลินิกมันเป็นแบบไปไปโรงพยาบาลทำฟันแต่เราก็ตั้งคำถามนะเราก็ตั้งข้อสังเกตอยู่ว่าเออทำไมเขาไม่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 ตั้งเป็นคลินิกไปเลยเนาะที่แบบสร้างเป็นคลินิกเล็กๆอะไรเงี้ยเหมือนร้านขายยาอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบให้คนเข้าไปทำฟันขูดหินปูนไม่มีนะต้องไปโรงพยาบาลใหญ่อันนี้เราว่านะมันต้องแบบเกี่ยวกับแบบ รัฐบาลมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างแน่ๆเลยเกี่ยวกับการทำฟันเนี่ย เออมันเป็นอะไรที่น่าสงสัยมากนะ แต่เราก็ยังไม่รู้ข้อมูลตรงนี้นะอาจจะต้องไปค้นข้อมูลดูว่าแบบ เออทำไมเขาไม่ให้เปิดเป็นคลินิกเล็กๆเหมือนร้านขายยาเนาะอันดับต่อมาก็คือสิ่งที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะก็คือเรื่องของเครื่องปรุงในอาหาร คือเรามาอยู่ที่จีนเนาะเราก็มีความรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นอยู่กับเพื่อนคนจีนก็มีการทำกับข้าวทำอาหารร่วมกันเนาะคนจีนน่ะมักจะใส่น้ำส้มสายชู คือเราว่าน้ำส้มสายชูนี่ตัวดีเลยนะที่แบบทำให้มีกลิ่นอืมน้ำส้มสายชูมันไม่รู้สิเราเคยทำอาหารที่เป็นอาหารจริงเราต้องใส่น้ำส้มสายชูอะแต่ถ้าเราทำเองอะมันก็เราก็ใส่น้อยไงแต่เวลาเราซื้ออาหารจากข้างนอกโอ้คือรับรู้ได้ถึงแบบความแบบกลิ่นแรงมากนะ น้ำส้มสายชูแล้วก็ซีอิ๊วของเขาอ่ะเออมันก็จะไม่ค่อยเหมือนบ้านเราอย่างบ้านเราเวลาเรากินอาหารเรามักจะใช้ของสดเนาะเออเราจะไม่ค่อยใช้น้ำส้มสายชูเท่าไหร่นะแต่ว่าเราก็ใช้มะนาวใช่ไหมคะเอออาหารเราก็จะแบบใช้มะนาวอย่างเงี้ย ในการทำอาหารกลิ่นมันก็ไม่ค่อยแรงมากอืม ทีนี้เอ่อในในในต่อมาเนี่ย พอใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปก็ทำให้มีกลิ่นแล้วบวกกับ คนจีนก็ชอบกินน้ำชาด้วยค่ะไม่ค่อยกินน้ำเปล่า คือการกินน้ำเปล่าอะทำให้มันชะล้างในสิ่งที่แบบมันมีกลิ่นจากลำไส้ของเราเนาะ ลงไปมันช่วยได้นะเวลาเรารู้สึกว่าเราไม่ได้กินน้ำสังเกตดูเราจะมีลมหายใจที่มีกลิ่นน้ำเพราะฉะนั้นการกินน้ำเยอะๆมันก็ช่วยได้แต่คนจีนไม่ค่อยกินน้ำเปล่านะเขาก็น่าที่จะกินน้ำซุปแล้วก็น้ำชาอ่ะไอตัวนี้มันก็เลยบางทีมันช่วยเอ่อระงับกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้นะ โดยเฉพาะบางคนน้ำชาก็ไม่กินกิน น้ำซุปอะแล้วน้ำซุปมันก็มีคนอมีการปรุงแล้วอะเขาบอกว่าเออถ้ากินน้ำซุปไปแล้วทำไมต้องกินน้ำเปล่าตาม เออฉันก็งงว่าอ้าวมันไม่เหมือนกันอะน้ำซุปมันก็ยังไงมันก็ต้องเป็นเครื่องปรุงอยู่ใช่ไหมมันมีคนอร์มันมีอะไรอะมันมันไม่ใช่น้ำเปล่าไงแต่เขาก็มองว่าเออน้ำบางทีน้ำซุปก็คือน้ำเปล่าแล้วไม่จำเป็นต้องกินน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่ง เออเขาคนจีนเขามองลักษณะแบบนี้นะคะเออเราก็แบบเออนี่ไงมันก็เลยทำให้มีกลิ่นไงเราอยากจะบอกมากเลย คือเมืองนี้เมืองที่เราอยู่อะ กวางซีกวางซีเขากินอะไรเขากินหลัวซือเฟินหลัวซือเฟินก็คือมันก็คือก๋วยเตี๋ยวหอยโข่งอะที่มันแบบ กลิ่นแรงมากทุกคนจะบอกว่ามันกลิ่นแรงมากคือในไอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำมันอะมันก็ทำน้ำเป็นน้ำซุปกระดูกด้วยเนาะแล้วก็ใส่เครื่องเทศใส่อบเชย กลิ่นมันแรงไม่ใช่แค่คนไทยบอกว่ากลิ่นแรงไม่ใช่แค่เรานะคือทั่วทั้งประเทศจีนอะเขาก็มองว่าไอ้ซุปเนี้ยก๋วยเตี๋ยวหอยโข่งเนี้ยมันกลิ่นแรงแล้วคนกวางซีอะนิยมกินอันเนี้ยเป็นแบบพื้นฐานเลยคือตั้งแต่เกิดมาทุกคนต้องกินก๋วยเตี๋ยวไอเนี้ย เออคือเราอ่ะกินแต่ว่าเคยกินแต่ว่าท้องเสียอืม ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยไม่กินอีกเลยแล้วเรารู้สึกว่ากลิ่นแรงแล้วมันติดแบบเสื้อผ้าผมแล้วมันทำให้มีกลิ่นด้วยนะคะแต่บางคนก็ชอบนะเออบางคนก็กินได้อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเนาะแต่สำหรับตัวเราเราเรารู้สึกอืมรู้สึกว่าเออมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะก็เลยแบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เมื่อวานอ่ะสดๆร้อนๆเลยก็คือ ไปห้างเนาะแค่ไออ่ะโอ้โหก็ก็เป็นกลิ่นแบบนี้เลยนะเป็นกลิ่นที่มันเหมือนเป็นกลิ่นแบบว่า แบบเหมือนเน่าอ่ะ <laughs> คือมันกินแบบเป็นกลิ่นแบบสะสมมาหลายวันแล้วเหมือนกับสุขภาพในช่องปากก็ไม่ได้เคยไปหาหมอไม่ได้ไปดูแบบเรื่องของฟันผุหรือไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ คือที่มันเป็นเอ่อ เอ่อไหมขัดฟันไม่ได้ใช้ด้วยแล้วก็ไม่ได้ไปขูดหินปูนด้วยพอ กินมายาวนานแล้วก็กินเข้าไปอย่างเดียวไม่ได้ดูแลรักษาสุขภาพช่องปากลมหายใจช่องท้องเนี่ย เวลาไอทีหรือเวลาพูดทีแค่นั่งใกล้ๆลมหายใจยังได้กลิ่นเลยนะคือคือจะพูดยังไงอะเรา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 เข้าใจคนไทยเลยแล้วเราก็เข้าใจตัวเราเองด้วยแล้วเราก็เข้าใจคนจีนด้วย คือคนจีนเขามีวัฒนธรรมมาเป็นแบบนี้อะใช่ไหมคะมันไม่ต้องพูดถึงคนจีนหรอกอย่างเช่นคนอินเดียคนแขกใช่ไหมเขาก็กินเครื่องเทศมาทั้งชีวิตน่ะมันมีกลิ่นอยู่แล้วใช่ไหมคะแค่ไม่ต้องมาแค่ห้าร้อยเมตรเราก็รู้แล้วว่าอ่านี่คือกลิ่นของคนอินเดียเขาจะเป็นกลิ่นเครื่องเทศของเขา ส่วนเราคิดว่านะที่ประเทศจีนน่ะ มีอะไรที่มันล้ำหน้าไปไกลมาก เอ ไอ ต่างๆต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็น number one เลยเนาะของของโลกนี้นะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่เราตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะว่าเออทำไมรัฐบาลเขาไม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพอนามัยของคนในประชาชน ในในประเทศของเขาเท่าที่ ควรจะเป็นเท่าที่เทคโนโลยีที่มันล้ำหน้าขนาดนี้นะคะก็เคยคิดตั้งคำถามนี้เหมือนกันนะถ้าวันหนึ่งที่โอเคเทคโนโลยีของจีนมันล้ำแล้วทุกอย่างมันโอเคอยู่กันแบบ ดีแล้วอ่ะมันจะมีไหมที่แบบเออเขาหันมาใส่ใจสุขภาพของผู้คนในประเทศแบบมากกว่านี้ใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ว่าในสิ่งที่พูดเนี้ยคนจีนทุกคนจะมีกลิ่นแบบลมหายใจมังกรอะไรแบบนี้นะคือคนที่ดูแลสุขภาพปากตัวเองดีๆไม่มีกลิ่นเลยอ่ะก็มีเช่นเดียวกันนะคะสิ่งที่อยากจะบอกในวันนี้ก็คือว่าเอาล่ะในทุกคนน่ะก็ ไม่ใช่ว่าทุกประเทศทุกชาติจะ perfect อย่างเราเองใช่ไหมเราก็กินปลาร้าใช่ไหมส้มตำปูปลาร้าถามว่าไม่มีกลิ่นหรอมันก็มีกลิ่นเหมือนกันประเทศจีนก็อาจจะรังเกียจก็ได้คนจีนโอ้ยกินได้ยังไงปลาร้าเหม็นก็เหม็นนะแต่เราเรายังคิดเลยว่ามันอร่อยใช่ไหมคะเราก็ยังกินกันอ่ะหรือนัตโตะอ่ะของญี่ปุ่นใช่ไหมก็กลิ่นแรงใช่ไหมคะ แต่คนญี่ปุ่นก็ยังกินมันก็คือเป็นอัตเป็นเอกลักษณ์กันเนาะเป็นเอกลักษณ์ของชนชนชาตินั้นนะคะ ก็สิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่อืมต้องพยายามทำความเข้าใจนะคะแล้วก็เออ รู้ว่า มันก็เป็นธรรมชาติของเขานะ แต่ละพื้นที่ก็กินไม่เหมือนกันเกิดมาในสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปนะคะก็ใจเขาใจเรานะก็ถึงแม้จะแบบได้กลิ่นก็บางครั้งก็เดินหนีหรือคุยน้อยลงอ่ะเพื่อเป็นการที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแบบไม่เครียดจนเกินไปนะเออไม่ใช่ว่าไม่ไม่อยากจะคุยนะแต่บางทีการที่ได้กลิ่นที่มัน เนาะมันก็ทำให้เกิดความเครียดได้ไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อาจจะใช้วิธีโดยการหลีกเลี่ยงอ่าแบบอาจจะเอ่อออกห่างๆนิดนึงอ่าแล้วก็แบบพูดคุยด้วยน้อยลงอะไรเงี้ยก็ก็มีบ้างจากที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนะคะเราคิดว่าคนไทยเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมีอคติกับเอ่อคนจีนในเรื่องของลมหายใจหรอกแต่แค่เหมือนแบบเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันแล้วก็ไม่คุ้นชินกับกลิ่นนะคะก็อาจจะทำให้รู้สึกแบบเครียดหรือรู้สึกแบบ เออไม่มีความสุขอ่ะเวลาได้กลิ่นอ่ะในในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่เออเราอาจจะต้องทำใจไม่ใช่ทำใจเออเขาเรียกว่าอะไรพยายามเข้าใจคนจีนในในส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะได้สามารถที่จะแบบว่าอยู่ร่วมกันได้อย่างไม่มีอคติเนาะเราจะทำให้แบบอืมเข้าใจว่าอ๋อมันเกิดจากอาหารมันเกิดจากคลินิกทำฟันที่น้อยจนแทบจะไม่มีแล้วก็ราคาแพง อ่าแล้วก็สิ่งที่เขาแต่ละพื้นที่อาหารของเขาว่ากินไม่เหมือนกันกับเราเพราะฉะนั้นมันก็เลยผลลัพธ์มันก็เลยออกมาแตกต่างกันแต่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้เราเป็นเพื่อนกันได้นะเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคน เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีประมาณนี้แล้วติดตามตอนต่อไปนะว่าเราจะมาพูดคุยอะไรเกี่ยวกับคนจีนประเทศจีนบ้างสำหรับวันนี้บ๊ายบาย